กูคือควาร์ก กูเล็กจนมึงมองไม่เห็น แต่ทุกสสารในจักรวาลแม่งเริ่มจากกู ไม่มีควาร์ก ดาวเหี้ยอะไรก็ไม่เกิด ผมอะตอมครับ ไม่เล็กแบบควาร์กแล้วนะ ผมคือก้อนแรกที่สสารแม่งจับต้องได้ ทุกสิ่งที่คุณเห็น แม่งต่อจากผมทั้งนั้น กูคือโมเลกุลในอวกาศ กูไม่ใช่อะตอมเดี่ยวๆแล้วเว้ย กูคือทีมเวิร์กของจักรวาล ชีวิตดาวเฮงซวยทั้งหลายแม่งเริ่มรวมตัวตรงนี้ กูดาวเคราะห์น้อย กูคือเศษซากที่จักรวาลไม่เก็บ ล่องลอยไปเรื่อยๆ แบบไม่สนเหี้ยอะไร แต่ถ้ากูได้ชน ใครทางนั้นมีเจ็บ กูคือดาวเคราะห์ กูไม่ใช่แค่ก้อนหินลอยๆ กูคุมแรงโน้มถ่วงได้ บางดวงปลอดภัย บางดวงอันตราย จะเกิดจะตาย แม่งขึ้นอยู่กับกู กูคือดาวฤกษ์ กูเผาตัวเองทุกวินาทีเพื่อให้จักรวาลแม่งมีแสงมีชีวิต ถ้ากูดับ ทุกอย่างก็หนาวตายกันหมด เราคือระบบสุริยะ ทุกอย่างต้องหมุนตามกติกาของเรา หลุดวงโคจรเมื่อไหร่ เตรียมหาบ้านใหม่ได้เลย พี่คือกาแล็กซี่ พี่คือบ้านของดาวเป็นแสนล้านดวง ชีวิตพวกน้องเกิดแล้วก็ตาย แต่พี่ยังไม่สะดุ้ง เพราะอายุของพี่ยืนเป็นพันล้านปี ข้าคือจักรวาล คอยดูแลพวกที่ผ่านมาเมื่อกี้ ข้าไม่รีบ ไม่โกรธ ไม่สนใจ ดาวเกิดดาวตายก็เรื่องเล็กสำหรับข้า แต่ข้าคงดูแลคนเดียวไม่ไหว ฝากพวกเจ้า ดูแลโลกที่กำลังอยู่ด้วยนะ ข้าเป็นห่วง